เป็นยังไงฮะ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลุ้นกันนะครับว่า ผล การลงมติจะเป็นยังไงใครจะได้คะแนนสูงสุดใครจะได้คะแนนต่ำสุดก็ออกมาแล้วแล้วก็กลายเป็นว่ามันก็เป็นไปอย่างที่หลายๆคนคาดหมายจริงๆมันมีงูเห่าแต่ว่างูเห่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะจากฟากฝ่ายค้านอย่างเดียวในรัฐบาลเองก็มีงูเห่ากัดกันเองอีกแล้วก็เกิดแรงกระเพื่อมกันอุตลุดเลยนะโอ้โหมีแรงกระเพื่อมทั้งในการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญบ้างจะอย่างงู้นอย่างนี้เยอะแยะยั่วเยี้ยไปหมดเลยตรงนี้คุณสุปันมองยังไงครับไอ้ปรากฏการณ์
ครับ มา ครับ เอา
อาฟเตอร์ช็อค ที่เกิดขึ้นรัวๆเนี่ย
เอาปรากฏการณ์งูเห่าก่อนนะเอาปรากฏการณ์งูเห่าก่อนนะเอาในความเป็นกล้าที่จะ
ครับ ครับ
สวนมติพรรคเนี่ยนะ
ครับ
ผมผมเห็นด้วยในหลักการนะ
อืม
แต่ ที่ต้องบอกว่าแต่เนี่ย ต้องไปมองที่แรงจูงใจ
อืม
แรงจูงใจที่ยกแบบนี้เพราะว่ากินกล้วยไปหรือเปล่านั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ประเด็นที่สองคาดหวังว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะไปอยู่พรรคเขาหรือเปล่า
ครับ
ประเด็นที่สาม
อืม
เห็นว่าเนื้อหาสาระ ที่ฝ่ายค้านอภิปรายหรืองูเห่า
อืม
อันนี้หมายถึงงูเห่าฝ่ายค้านนะ
ครับ
หรือว่าเห็นว่าเนื้อหาสาระที่ฝ่ายรัฐบาลชี้แจง
อืม
อันนี้หมายถึงงูเห่าฝ่ายรัฐบาลนะมันมีเหตุมีผลฟังได้
ครับ อ่า
คือ ผม ต้องบอกว่าผมตั้งคำถามกับระบบเสียงข้างมากในสภาว่ามันมันใช่ระบบประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางทีมันล็อกกันออกมาแล้วไง ใช่ไหมฮะทำให้เราตั้งคำถามว่าตกลงเสียงข้างมากในรัฐสภาเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นเสียงข้างมากโดยมติพรรคหรือว่าเสียงข้างมากโดยคะแนนโหวต
อ่า ครับ
อันนี้ต้องต้องชัดนะถ้าคือเสียงข้างมากของมติพรรคเนี่ยผมถือว่านี่คือการตีกรอบผมคิดว่านี่นี่เป็นประชาธิปไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยเป็นเผด็จการจากพรรคการเมือง
อืม อืมครับ
แต่ถ้าเสียงข้างมากจากการโหวต โหวตหมายถึงว่า
เออ
สมาชิกสภานี่เห็นด้วย กับร่างกฎหมายนั้นๆกับคำอภิปรายนั้นๆกับการตอบเรื่องนั้นๆเนี่ย
ครับ อืม อืม
อันนี้ผมยอมรับ
ครับ อืม
คือผมคิดว่าต้องต้องช่วยกันทำเรื่องนี้ให้กระจ่างไม่ใช่เป็นประเพณีที่เป็นความคลุมเครือเสียงข้างมากไป
อืม อ่าฮะ ครับ
แล้วมันก็จะถูก
เออ
เผด็จการพรรคการเมืองทำแบบนี้ตลอด
อืม อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็บอกแบบนี้มันใช้ไม่ได้
ครับ ครับ อืม
ทำให้สสไม่เป็นอิสระ ก็เคยมีการแก้กฎหมายถึงขนาดสสลงสมัครอิสระได้โดยไม่ต้องมีพรรคตรงไม่ต้อง
ครับ ใช่
ตรง
ยังไม่สังกัดพรรคการเมือง
ไม่สังกัดพรรค
ครับ อือฮึ
ตอนหลังก็บอกเอ้ยไม่ได้ทำแบบนี้มันทำให้เสียงแตก
อืม
ทำให้เสียงแตกทำให้มีการ รับเงินรับทองกันได้
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องร่างพรบต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ออกมา
อืม ครับ
ให้สังกัดพรรคการเมืองต้องจบปริญญาตรี
อืม
ก่อนหน้านี้สเป็นเป็นจบป
อืม
สี่ก็เป็นสสได้
ครับ
แต่ตอนนี้ต้องปริญญาตรี
อะฮะ
ผมไม่ได้มีปัญหากับรัฐธรรมนูญปี
ครับ
สี่สิบ นะแต่จะชี้เห็นว่า
อืม
รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยเริ่มที่ว่าสสต้องสังกัดพรรคการเมืองและต้องจบปริญญาตรี
ครับ อือฮึ อืม
นี่ก็คือผมคิดว่ามันเป็นเงื่อนปมอยู่เหมือนกันที่เราจะทำยังไงที่ที่เราจะทำให้รู้สึกว่า สังคมต้องเข้าใจเสียงข้างมากแบบชัดเจนนะ
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่ว่าพอบอกเสียงข้างมากแล้วเอาไปเอาไป เป็นมาตรวัดทุกอย่างมันไม่ใช่นะครับ
อืม ครับ อือฮึ
แล้วผมก็คิดว่ามันก็เหมือนที่เราพูดกันนั่นแหละ
อืม
มัน มันผ่านอยู่แล้วล่ะ
อือฮึ
นะครับพี่ทวียังไปเปิดประเด็นเรื่องสื่อ ให้ความสำคัญกับเรื่องของพรรคเล็กแล้วบอกไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันผ่านหมดแหละเพียงแต่ใครจะผ่านมากผ่านน้อยแล้วการผ่านมากผ่านน้อยนี่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรทางการเมืองหรอกมันอยู่ที่ว่ากินกล้วยอิ่มกันหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
หรือว่าอนาคตจะไปอยู่พรรคเขา
<laughs>
ไม่เราบอก
ครับ
จะมาอยู่พรรคเขาแล้วมันจะมาด่าหัวหน้าพรรคเขาด่าผู้บริหารพรรคเขามันก็ใช่ที่นะ
ครับ เออ ครับ อืม
เราเห็นนักการเมืองบางคนเนี่ยตอบอะไรแทบจะไม่ได้เลย
แล้วทีนี้ อา
แต่คะแนนไว้วางใจมาอันดับสองอันดับสามอ่ะ
ครับ อืม อะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เป็นแรงกระเพื่อมหลังจากศึกซักฟอกก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากำลังจะมีการไล่ไล่จับ เอ่อ คนสสกินกล้วย แล้วก็ไล่จับ เอ่อ เจ้าของสวนกล้วยที่เอากล้วยไปเที่ยวไล่แจกสสเนี่ย คือถ้าเรื่องนี้เนี่ยว่ากันตรงไปตรงมานะ มันมีสิทธิ์ที่จะ เอ่อ ทำให้พรรคการเมืองใหญ่ แล้วก็กรรมการบริหารพรรคการเมืองขนาดใหญ่เนี่ย มีอันต้องถูก เอ่อ เอ่อ เล่นงานทางการเมืองนะครับ ยุบพรรคแล้วก็ถูกแบน
ฮะ
เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับ เอ่อ พรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนมาแล้วนะ
ครับ
เออ
ใช่ใช่มันมันไปดูเอาอย่างกรณีที่คุณศรีสุวรรณไปร้องปปชเนี่ย
ครับ
ผมว่ามีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณศรีสุวรรณนะศรีสุวรรณคุณศรีสุวรรณผมถามว่าทำไมไม่ไปยื่น
อืม
คณะ กรรมาธิการจริยธรรม
ครับ
สภา
อือฮึ
คุณศรีสุวรรณบอกไม่เชื่อถือ
อืม ฮะ
อ่า
เออ
ผมก็บอกว่าไปปปชเนี่ยแม้จะช้าหน่อยแต่มันมีกระบวนการในการดำเนินการ
อืม
พอเขาบอกจะไปอาศัยเนี่ยนะครับพรบ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดมาตราหนึ่งสองแปด
ครับ
ที่ก็บอกที่กำหนดว่าไม่ให้
อา
ไม่ให้เจ้าพนักงานรัฐผู้ใดรับสินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด อันคำนวณได้เป็นเงิน นะครับหรือทรัพย์สิน
อืม
นะครับเขาบอกว่ามองลงไปเนี่ยก็คือ
ครับ
ถ้าตีกรอบไปที่สสและสวเนี่ยดำรงตำแหน่งสสและสวห้ามรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด อันคำนวณได้จากผู้ที่ไม่ใช่ญาติ
อืม
แต่ในแต่ละโอกาสไม่เกิน สามพัน บาท
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าคุณปฏิเสธไม่ได้จริงจำเป็นต้องรับเนี่ยคุณรับก็ได้แต่ต้องแจ้งให้กับ
อืม
ผู้บริเขาเรียกว่าอะไรผู้บังคับบัญชาสสสวก็คือคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาในขณะนี้
อืม ครับ อือฮึ
แจ้งให้ทราบว่ารับมานะ
อืม
อ่าภายในสามสิบวันจากนั้นสภาประธานสภาจะวินิจฉัย
อา
มีเหตุผลความจำเป็นว่าผู้ที่รับเนี่ยมีความจำเป็นแค่ไหนที่ต้องรับและมีเหตุสมควรจะรับหรือไม่
อือฮึ
นะ
ครับ
หรือไม่งั้นประธานสภาก็มีคำสั่งว่าไม่สมควรได้รับสิ่งนั้นก็คืนให้กับผู้ที่คืนสิ่งที่ได้รับมาให้กับ ผู้ที่ให้ทันทีแต่นี่ไม่มีการแจ้งนะ
อืม อืม ครับ
ก็ มันเข้าเข้าข่ายผิดอ่ะผิดกฎหมายปปชไง
อืม อืม
แต่ว่าผลการพิจารณาของปปชจะเป็นยังไงก็ต้องดูคุณศรีสุวรรณก็บอกว่าพอผล การวินิจฉัยของปปชมาเขาจะไปร้อง ศาลอีกไง
อืม ครับ อ๋อ
ศาลฎีกาไง
ครับ อ๋อ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อะฮะ
อ่าในเรื่องจริยธรรมอีกทีนึงแต่สิ่งนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมมันพิสูจน์ให้เราเห็นได้ว่า
ครับ ครับ
ไอ้คำที่ว่าฤาษีแจกกล้วยอ่ะ
อืม
ฤาษีมีจริงแล้วก็อ่าแล้วลิงก็มีจริง
ครับ ใช่
ฤาษีแจกกล้วยให้ลิงแต่ก่อนนี้มันยังมีการตั้งคำถามไง
ครับ อือฮึ
เฮ้ยไอ้คนที่นิยมชมชอบ ฝ่ายรัฐบาลซึ่งก่อนนั้นเนี่ยนะครับ ผู้ที่ประกาศตัวเป็นฤาษีเนี่ยก็เป็นเลขาของพรรคแกนนำในการตั้งรัฐบาลเนี่ย
อืม ครับ
วันที่นิยมชมชอบรัฐบาลก็บอกเฮ้ยสื่อก็เสี่ยมไปคนก็เอามาขยายความต่อ
อืม อะฮะ
ตอนเนี้ยผมถามเนี่ย มันชัดอ่ะ
อืม ครับ
เมื่อฤาษีปล่อยสลิปเองอ่ะ
อืม <laughs> ทำ ทำสลิป <chuckles> รั่วออกมา
มันเหมือนกรณีไอ้หนุ่มรถไถเลยแต่นั่นมันเป็นเรื่องของสิ่งนั่นมันสวยสื่อมวลชน
<chuckles> ครับ อ๋อ ในวงการพวกเราใช่ไหม ไอ้หนุ่มรถไถเนี่ย
มันสวยสื่อมวลชนนี่มันสวยการเมือง
<chuckles>
แล้วก็ปรากฏว่าไอ้ลิงก็ออกมาอีก
เออ ครับ อะฮะ
ใช่ไหมจนได้หลักฐานไอ้ลิงก็บอกว่ายืมเงินยืม
เออ ครับผม อา ทีนี้ลองไปฟังมุมมองของพี่ทวีหน่อยครับว่า พี่ทวีมองยังไงกับปรากฏ